และจะนำศิลปะม่าไม้มวยไทยมาแข่งขันและน็อกคู่ต่อสู้ครับไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอศอกกลับหรือว่าเข่าลอยเนี่ยแอนเดอร์ซินจะมอบให้เป็นสวัสดิการ 10,000 บาท และถ้าน็อกได้ท่าจระเข้ฟาดหางแอนเดอร์ซินก็จะมอบสวัสดิการให้ 30,000 บาทครับสุดยอดเทคโนโลยีมั่นใจทุกเส้นทางกับอุปกรณ์แก๊สรถยนต์เวอร์ซุสนะครับพร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศ 02-892-5755 ครับ แล้วก็บวมฟกช้ำมองหาเรพาริลเจลหลอดสีเขียวครับขนมจีนพอสอจอเส้นสายเหนียวนุ่มไม่มีวัตถุกันเสียนึกถึงขนมจีนต้องขนมจีนพอสอชอครับ ยางรถยางมอเตอร์ไซค์ ND 15,000 ครับยางอึดของมืออาชีพครับอึดทนนานถึง 15,000 กิโลเมตรมาดูประวัติทั้งคู่นะครับทางด้านเข้มซ้ายมือท่านผู้ชมครับเห็นชัดๆครับ ทักทายด้วยแข้งกันไปก่อนเลยถูกสวนด้วยหมัดเข้ามาครับ เป็นนักชกจากทางด้านมหาสารคามครับอายุปัจจุบัน 27 ปีชกมา 92 ครั้ง ชนะ 80 แพ้ 10 เสมอ 2 มีทิมาทีธรรมาชีวะเป็นทั้งผู้จัดการและหัวหน้าคณะนะครับทางด้านของกงจักรนี่เป็นนักชกจากอ่างทองอยู่ภาคกลางนี่เองครับอายุ 25 ปี 95 ครั้ง ทางฝ่ายน้ำเงินครับชกมา 65 ชนะแพ้ซะ 30 นะครับมีประกิตอ่อนจันทร์ครับเป็นผู้จัดการมีอภิชาติ เหมือนพงเป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็เพชรนำชัยเป็นผู้ฝึกสอนครับคุณสมิงขาวคุณอาจเชิญครับ
คะแนนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอวยพรเขียวกุ้งครับให้คะแนนก็มีดนัยคงศรีแก้วประสิทธิ์แก้วทองแล้วก็พิจิตรพรหมคงแหมออกมาแรงๆเลยเดียวก็เชิญชมมวยศึกมหากุศลต้านภัยยาเสพติดที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านเบิดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับวันที่ 16 มีนาคมนี้นำอีสานฝนจางชลบุรีพบกับจอมยุทธสิทธิ์สงวนชัยนะครับสจ.โอดก็ฝากคนใกล้เคียงไปดูกันบ้านใกล้เรือนเคียงไปดูที่หนองคายครับ
มาดูบนเวทีนะครับ
ครับ
มวยอีซูซุ ฝ่ายแดงคือเข้มศิษย์สองพี่น้อง น้ำเงินกงจักร ส.ทวนทองต้องมีคาถาพิเศษนะวันนี้น้ำเงินคุณองอาจ
ว่า
เพราะว่าใครๆก็ฝันเด็ดไปเลยบอกว่าเข้มวันนี้นี่ เกจิอาจารย์ต่างๆนี่โอ้โหกากันไปเลยหน้าสนามเนี่ย
ถนนทุกสาย
ทุกสายมาที่เข้มหมด
อ๋อก็ตัวใหญ่ตัวเล็กกว่านะแต่ต่อน้ำหนักให้ทั้ง3 ปอนด์นะคุณ
อ้าว
สมิงขาว
กระดูกชั่วโมงผ่านมวยเบอร์มวย นี่ เวลานี้ต้องท่องคาถาพิเศษและกงจักร ส.ทวนทอง จากอำเภอโพทองนะครับอ่างทอง25ฝ่ายแดงวาปีปทุม27พักครู่เดียวก่อน
ท่านชายเครื่องยนต์กิจิว่าทนแรงประหยัดโดยบริษัทตกิติสันนาจำกัดนะครับยาน้ำมันกวางลุงบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นครับ13 เหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับอาหารมีหลายชนิดคุณสมชายดูแลอยู่ครับ
ก็นี่เป็นยกที่2ของมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่21มีฟันศอกเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครก็ใครมีสิทธิ์หล่นอีกนะ
คุณองอาจ
แม่ถนนทุกสายมุ่งไปที่เข้ม
ตัวเดียวอันเดียว
เที่ยวที่แล้วเป็นไงล่ะถนนขาดสิ
ขาดแต่พอโดนสองร่วงไปไงต่อยก็สุดสะครวันนั้นน่ะ
<laughs> แต่ว่า
แต่ว่า น็อกได้เนี่ยรับอีก 30,000 นะของเครื่องอีซูซุเนี่ยคุณองอาจ
ใช่เขามีรางวัลพิเศษให้อยู่แล้วเอาตัวใหญ่กว่าเยอะครับเอากงจักร
เอาแล้ว มีเฮมีเฮ
นี่แหละครับอาศัยใหญ่ให้เป็นประโยชน์ต่อน้ำหนักถึง3
มีเฮ
ปอนด์
ต่อ
โอ้โห
เตี้ยโดยสูงด้วยนะ
150 กับ 147นี่แหละครับมันได้เปรียบหลายขนาด
โอ้
นะถึงจะเก่งจะแข็งแรงยังไงเหรอ
ต่อน้ำหนัก
ตัวใหญ่กว่าเนี่ยโอ้ยแต่ว่า
ต่อน้ำหนักต่อน้ำหนัก
เข้มมาเข้มเลยทีเดียว เข้มนั้นแพ้ครั้งชนะครั้งหนึ่ง ตีตัดเข้าไปที่ต้นขา
เข้มน็อกนพรัตน์นะแต่ว่านพรัตน์นี่น็อกกงจักรอ้าว
ครับ มันจะวนกันไปวนกันมา
มาดู
แชมป์นี่จะได้รถปิกอัพอีซูซุดีแม็กซ์สปาร์คซูเปอร์ไทเทเนียม1 คัน
เงินอีกเงินอีกเงินอีก
เงินสดอีก1 ล้านบาทโอ้โห
โอ้โห
เป็นเศรษฐีเพียงแค่พริบตา ถ้าใครไปยืนชิงชนะเลิศเข็มขัดแชมป์อีก1เส้น
เป็นนักมวยดีกว่าเป็นนักมวยดีกว่าอย่าไปเป็นข้างนอกเป็นนักมวยดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
ขนาดพุทธเหล็กสกัดยังจะชกกัน25ที่สุราษฎร์นุ่นฮิปปี้จัด
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับโดนฮุกเข้าไป้
โอ ย
มาลูกนี้เต็มกระโดงคางเลยทีเดียว
คุณอาจเอ้ย
เอาแล้วครับมา
30,000 นะน็อกแล้ว 30,000 นะ
ยัง กรรมการมาอวยพรก็นับไปเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ย กะน็อกเลยนี่
ว่าไม่รู้ว่า
กะน็อกเลย
ทำให้งานกร่อยหรือเปล่า
อย่าเพิ่ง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 
โอ้โห
เอาสู้สู้สู้แล้ว สู้สู้แล้วดวนดวน
เอานะเอานะบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้โห
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
มีสิทธิ์หล่นอีกมีสิทธิ์หล่นอีกรอบหนึ่ง อ้าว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 
มาโอ้ยกัดฟันเลย
โอ้โห กงจักร กงจักรจะเป็นดอกบัวหรือเปล่ามา บวกมีเฮแฟนๆมีเฮโอ้โหแต่ว่าโดนเยอะเหลือเกิน
จับ ไม่กันเมา
โดนอีกแล้วไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นต้องเอาให้หล่น
เมาเมา เมา โอ้ยไปแล้ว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 
กรรมการอวยพรกรรมการอวยพรยังให้โอกาสเจ็บตัวทำท่าจะจับเหมือนกันแต่ยังมีบวกอยู่
ไปแล้ว อ้าว อ้าวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยังบวกอยู่ยังบวกอยู่
อ้าว
แม่ โอ้โหเอาคืน
อ้าว
เอาละครับ
เอ๊ะ
มีโมโหแล้วดิ
โมโหโมเคืองเคืองแล้วน้ำเงินเคืองแล้ว
โดนจนชาคุณสมิงขาวมันไม่หล่นแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ชาไปแล้วทั้งตัว
แหม
ยังไม่ลง
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด
แตกด้วยเข้มเห็นเปล่าแล้วสุดท้ายกรรม้การไม่เอาแล้วครับเข้มเองก็หมดสภาพเหมือนกันนะ
โอ เห็นภาพแล้ว
หน้าแตกเข้มโอ้โหนี่แตกหน้าผากแตกเยอะเลยทีเดียวครับ
แต่ยังว่าแหละครับ
แต่ว่าทางด้านกงจักรแกไปซะก่อน
โอ้โหดูดิ นี่โอ้โห
นี่ครับแตกเยอะเลยถ้า
เวอร์เลยนะเนี่ยเวอร์เลยนะ
ไม่น็อกเนี่ยอันตรายนะครับ ใช่โอ้โห
โอ้โหแอนเดอร์ซินว่าไงเนี่ย
เอาละครับจ่ายดิไม่จ่ายได้ยังไงล่ะหลายเข็มด้วย
โอ้โห
เอาละครับแล้วก็รับรางวัลพิเศษจาก
30,000 30,000 30,000 ตอนนี้
อีซูซุครับ
โอ้โหดู
นี่ดูหมัด มันโดนมาสะสมมาเยอะทั้งยกนะครับ นี่ทั้งตันทั้งงัดทั้งตีนะครับโป้งเข้าไปที่โหนกแก้มลูกนี้สุดท้ายก็
ม้อยเลย
ลงด้วยศอกครับ
มาแต่เวอร์เลยนะ
แต่ตัวเองก็โดนศอกแตกหน้าเบอะเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้คุณภูศักดิ์หาฤทานเนี่ยนะ
ครับ
อยู่บนเวทีแล้วเดี๋ยวภาพมายังภาพยังไม่มาภาพยังไม่มา
ไปดูครับบนเวทีก็มอบให้
อ้าวคุณ
30,000 บาทจากอีซูซุครับ
ครับ
นี่คือมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ 21 นะครับ
โอ้โหต่อยแล้ว
พักกันสักครู่ครับ